สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ Sport Journey Podcast วันนี้เรามาถึง episode สุดท้ายของซีรีส์ Relentless กันแล้วครับ
ใช่ค่ะ หัวข้อวันนี้คือ living relentless หรือใช้ชีวิตแบบไม่หยุดไม่ยอมแพ้ คำถามสำคัญคือ เราจะเอาความคิดแบบ cleaner มาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรค่ะ
Tim Grover บอกว่าการเป็น Relentless ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเป็นนักกีฬา เอ็น บี เอ หรือคว้าแชมป์โลก แต่มันคือการเลือกใช้ชีวิตแบบไม่ยอมแพ้กับมาตรฐานที่คุณตั้งไว้เองครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า relentless เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น ตื่นเช้าเพื่อซ้อมก่อนใคร ทำงานเล็กๆ ให้ดีที่สุด หรือไม่ยอมปล่อยผ่านความผิดพลาดเล็กๆ ที่คุณแก้ไขได้ค่ะ
ใช่ครับ และสิ่งที่น่าสนใจคือ Tim Grover ไม่ได้สอนให้ทุกคนเป็นที่หนึ่งของโลก แต่สอนให้คุณเป็นที่หนึ่งของตัวเอง เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง
ลองดูตัวอย่างจาก Kobe Bryant ค่ะ เขาไม่ได้ฝึกหนักแค่เพื่อแชมป์ แต่ฝึกหนักเพราะมันคือมาตรฐานที่เขาตั้งไว้กับตัวเอง นี่คือ living relentless ที่แท้จริงค่ะ
Michael Jordan ก็เหมือนกันครับ เขาไม่เคยสนใจว่าคนอื่นซ้อมกี่ชั่วโมง เพราะเขามีมาตรฐานของเขาเอง และเขาเลือกที่จะทำเกินกว่าที่ใครจะคาดหวังเสมอ
ใช่ค่ะ และสิ่งนี้แหละที่ทำให้พวกเขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่เก่ง แต่กลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครลืมค่ะ
แล้วถ้าโยงเข้าชีวิตเรานะครับ การ living relentless ก็คือการถามตัวเองทุกวันว่า วันนี้ฉันได้ทำเต็มที่จริงหรือยังครับ
ใช่ค่ะ สมมุติคุณทำงานออฟฟิศ คุณจะเลือกได้ว่าจะทำแค่พอผ่าน หรือจะทำจนผลงานมันพูดแทนตัวคุณเอง นี่คือความต่างของคนที่ relentless ค่ะ
หรือถ้าคุณกำลังเรียน การ living relentless อาจหมายถึง ไม่ใช่การอ่านหนังสือแค่ก่อนสอบ แต่คือการเรียนรู้ทุกวันจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
จริงค่ะ และแม้แต่เรื่องสุขภาพนะคะ ถ้าคุณอยากแข็งแรง การ living relentless ก็คือการไม่ยอมแพ้ต่อข้ออ้างเล็กๆ เช่น วันนี้เหนื่อยแล้ว คุณยังลุกขึ้นออกกำลังกาย เพราะคุณรู้ว่ามันสำคัญค่ะ
Tim Grover บอกว่า คนที่ relentless จะไม่ถามว่าฉันทำได้ไหม แต่จะถามว่าฉันจะทำยังไงให้มันเสร็จครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือสิ่งที่เราเอาไปใช้ได้ทุกวัน แทนที่จะรอแรงบันดาลใจ เราเลือกที่จะลงมือทำแล้วแรงบันดาลใจมันจะตามมาเองค่ะ
ใช่ครับ และความสม่ำเสมอนี่แหละ ที่จะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับเรา จนวันหนึ่งเรามองย้อนกลับมาแล้วพบว่าตัวเองไปไกลกว่าที่เคยคิดไว้มากครับ
อีกอย่างที่สำคัญคือการ living relentless ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ล้มเหลว แต่หมายความว่าทุกครั้งที่ล้ม คุณจะลุกขึ้นมาเร็วกว่าเดิมค่ะ
ใช่ครับ จอร์แดนเองก็เคยพลาดชูตกว่า เก้าพัน ครั้ง แต่เขาไม่เคยปล่อยให้มันหยุดเขา เพราะเขาเลือกที่จะลุกขึ้นทุกครั้งและเรียนรู้จากมันครับ
โคบี้ก็เหมือนกันค่ะ เขาพูดเสมอว่าความล้มเหลวคือสิ่งที่สอนคุณได้ดีที่สุด นี่คือทัศนคติของคนที่ใช้ชีวิตแบบ relentless ค่ะ
ถ้าให้สรุป Living Relentless ก็คือทำทุกวันแม้ไม่มีใครเห็น ตั้งมาตรฐานให้ตัวเอง แล้วไม่ยอมลดมันลง ไม่ถามว่าทำได้ไหม แต่ถามว่าจะทำยังไงให้ได้ และไม่ปล่อยให้ความล้มเหลวเป็นจุดจบ แต่ใช้มันเป็นเชื้อเพลิงในการเติบโตครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือสิ่งที่เราทุกคนทำได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬา คนทำงาน หรือใครก็ตาม เพราะ living relentless คือการเลือกใช้ชีวิตแบบไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งเล็กๆ ในแต่ละวันค่ะ
และนี่คือ episode สุดท้ายของซีรีส์ Relentless จาก Tim Grover หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจ และเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า วันนี้ฉันได้ทำเต็มที่แล้วหรือยังครับ
ใช่ค่ะ เพราะถ้าคุณตอบว่าใช่ ซ้ำๆทุกวัน วันหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนที่ใครก็หยุดไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Sport Journey Podcast แล้วเจอกันใหม่ในซีรีส์ถัดไป ที่เราจะพาทุกคนไปเจอกับหนังสือกีฬา และ Mindset ที่เข้มข้นไม่แพ้กันครับ